ที่ลพบุรีหน่อยนะครับบรรยากาศการหาเสียงนะฮะในช่วงท้ายในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับมันมีประเด็นอยู่ที่ลพบุรีครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่ามันมีภาพกระบะคันสีแดงนะฮะซึ่งพระรูปนี้ฮะเป็นระดับพระอาจารย์นะที่ชาวบ้านเรียกกัน
ครับ
คือขับรถกระบะคันนี้มาคุณผู้ชมฮะแล้วก็มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยลงจากรถแล้วก็มาพูดคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะกับคนที่อยู่ในบ้านนี้แต่ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งของการพูดคุยกันน่ะเหมือนกับมีปากมีเสียงและใจความหลักๆประมาณว่า พระอาจารย์รูปนี้เหมือนกับจะมาขอให้คนบ้านนี้ ช่วยเลือกผู้สมัครท่านหนึ่งแล้วกันเบอร์หนึ่ง
อืม
คือตอนนี้เรารู้ว่าเบอร์อะไรแต่เราไม่ต้องไปพาดพิงถึงเขาแล้วกันเอาเป็นว่าขอให้เลือกผู้สมัครท่านหนึ่งแต่เหมือนกับเขาจะปฏิเสธ
คือ พระทำตัวเป็นหัวคะแนน
ประมาณอย่างนั้นแหละฮะเหมือนเป็นหัวคะแนนนะฮะแล้วทีเนี้ยพอชาวบ้านปฏิเสธปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าท่านก็เลยคงอาจจะโมโหก็
อืม
ฮะ
เลยพูดประมาณว่าทีมึงให้กูช่วยอะไรเนี่ยกูยังช่วยเลยแต่ที่กูขอมึงมั่งเนี่ยมึงกลับปฏิเสธกูดูภาพหน่อยนะฮะย้อนไปดูภาพที่เกิดขึ้นหน่อย
ไม่ยุ่งนะ เสือกเข้ามายุ่งเวลาเดือดร้อนนะกูจะบอกเลยแม่มึงมาทางไหนไปทางนั้นบาทไม่ใส่บุญไม่ทำกูไม่ได้สนใจว่าทุกวันนี้กูก็กินอยู่ได้ แต่เวลาเดือดร้อนนะอย่าร้องนะครับ มึงเวลาพวกมึงขอกูให้วัดกูช่วยหมดทุกเรื่อง แต่เวลาการเมืองก็น่าจะดูกูบ้างเวลาพวกมึงคนศาสนา เวลาพวกมึงเดือดร้อนกูไปขอแรงเขาอะ กูบอกว่าเล่นไม่เป็นน่ะ ถ้าเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรบาทไม่ใส่บุญไม่ทำวัดกูไม่เป็นไรหรอก อะไรพวกเรากูตาบอดตลอดแน่พอเวลาการเมืองกูขอร้องอะ ไปเวลาเดือดร้อนไม่พ้นกูอะ
เนี่ยเวลาเดือดร้อนไม่พ้นกูแต่เวลา
ฮะ
อืม
การเมืองกูขอร้องแล้วมึงไม่ช่วยอ่ะเวลาจะให้ช่วยอ่ะมึงจะไปขออะไรเขาได้
นี่เดิ
ลำเลิกบุญคุณเหรอ
นสายขอไปทุกบ้านเลยนะฮะ
หรือเปล่า
อ่า
เป็น หัวคะแนน เป็นหัวคะแนนนักการเมืองไปแล้วหลวงพ่อ
ครับ
อ่า
บาทไม่ใส่บุญไม่ส่งไม่ต้องมาขอร้องกู
ครับ
นี่นะฮะคือ
คือท่านพูดอย่างนี้นะ
ลำเลิกบุญคุณ
เนี่ยก็เลยกลายเป็นที่มาที่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมหาเถรสมาคม
ครับ อืม
สำนักพุทธพี่เต็งนะฮะบอกช่วยมาดูคลิปนี้หน่อย
นี่แล้วขับรถเองด้วยนะไปแล้ว
ขับเอง
นะเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยฮะ
เนี่ย เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ
เนี่ยฮะ ก็เบื้องต้นเนี่ยล่าสุดเอาในมุมของพระอาจารย์รูปนี้ก่อนนะฮะพระอาจารย์
ครับ
ครับ
รูปนี้คือพระอาจารย์เจียงพระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์เอาก็ฟังท่านก่อนนะฮะท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองม่วงด้วยนอกจากเป็นเจ้าวาดวัดป่าโพทองอยู่ที่โคกเจริญนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ อาตมาเนี่ยไม่ได้เป็นหัวคะแนนนะ
อืม
นี่เหมือนจะฝากมาบอกโยมติ่งเลยเนี่ย <laughs> โยมติ่งเป็นคนหัวคะแนน
แต่เวลาหลวงพี่พูดเหมือนหัวคะแนนอ่ะ
การเมืองคำว่าการเมืองมันมีไง
อ่า
พระอาจารย์เจียงบอกอาตมาไม่ได้เป็นหัวคะแนนไม่ได้ช่วยหาเสียงตามที่เขาพูดกันเลย
ครับ
วันที่เกิดเหตุเอากระเช้าไปเยี่ยมคนแก่
เออ
และก็คนผู้สูงวัยอ่ะ
อืม
บ้านนั้นอ่ะไปเยี่ยมบ้านนั้นแหละเขามีกันอยู่3คนกระเช้าเนี่ยก็ได้มาจากญาติโยมเนี่ยเอามาทำบุญเนี่ยอาตมาก็ทำแบบนี้เป็นประจำแล้วบ้านที่ไปเนี่ยที่ในคลิปเนี่ย
เออ
สนิทกันคุ้นเคยกัน
เออ
ก็จะกระเซ้าเย้าแหย่กันอยู่ตลอดอย่างในวันเกิดเรื่องเนี่ยก็ปกติแหละมาคุยกันเสียงดังจนมีอารมณ์มันขึ้นมาก็ขอโทษญาติโยมที่ในคลิปเนี่ยอาจจะดูรุนแรงไปแต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องถามว่าเพราะอะไรไม่มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องท่านบอกงี้อาตมาเนี่ยไม่ยุ่งการเมืองอยู่แล้วนะแต่ทีเนี้ยผู้สมัครสสเนี่ยเอาก็ว่าตรงๆทุกท่านน่ะ ก็เข้ามาที่วัดเป็นประจำ
อืม
อาตมาก็รู้จักทุกท่านทุกเบอร์
ครับ
แล้วจะให้อาตมาเนี่ยไปเลือกเป็นหัวคะแนนคนใดคนหนึ่งได้ยังไง
อืม
นี่เห็นไหมท่านมีเหตุผลของท่านนะฮะท่านบอกว่าล่าสุดเนี่ยท่านไปชี้แจงสำนักพุทธแล้วด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวทางเจ้าคณะอำเภอเนี่ย จะมาคุยกับท่านอีกนี่ฟังในมุมท่านก่อนนะฮะอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวฟังกันต่อฮะ
อาตมาเองก็ ขอขมาภัยในสิ่งที่เห็นภาพมันปรี๊ดหรือมันอะไรก็เกิดจากการที่ พระเคยหยอกกับเขามาตลอดแล้วก็อยู่กันมาตรงนั้น25 ปี
ก็คือไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรเลย
ไม่เกี่ยวครับ ทุกอย่างอาตมาก็ได้ชี้แจงให้กับสำนักพุทธแล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้เรียบร้อยแล้วก็มอบให้ สำนักพุทธนะครับเป็นผู้รับเรื่องต่อไปก็คืออาตมาจะไม่ชี้แจงให้กับใครแล้วครับ
นี่ฮะอันนี้ฟังพระอาจารย์เจียงไปแล้ว
อาตมาเองก็
ครับ
ครับ
ทีนี้ไปที่บ้านนั้นหน่อยดีกว่านะฮะบ้านที่
อืม ที่บอกว่าเอากระเช้าไปให้นะ
ที่บอกเอากระเช้าไปให้ฮะ
ครับ
บ้านของคุณทองเลื่อนนะฮะซึ่งที่จริงบ้านนี้ก็คือบ้านของคุณสันคุณสันเนี่ยคือสามีของคุณทองเลื่อนฮะ
อืม
ฮะ
แต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยเหมือนกับคุณสันจะไม่อยู่นะอยู่แต่คุณทองเลื่อนแล้วคนที่โดนเหมือนตะโกนว่า
ฮะ ครับ
โดนเหมือนตะคอกใส่อ่ะก็น่าจะเป็นคุณทองเลื่อนนี่แหละฟังคุณทองเลื่อนนิดหนึ่งคุณทองเลื่อนบอกอย่างนี้ฮะ คุณทองเลื่อนบอกว่าวันเกิดเรื่องนะพระอาจารย์เจียงขับรถมาแล้วลงจากกระบะสีแดง ท่านให้สัมภาษณ์ว่า เอากระเช้ามาให้คนแก่ใช่ไหม
อืม
ฉันไม่เห็นกระเช้าสักอัน
ครับ
ฉันไม่เห็นว่าท่านมีกระเช้ามาด้วยเลยเห็นแต่เอาเสื้อมาให้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเสื้ออะไรแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะฮะ ฉันก็ไม่ได้รับเสื้อตัวนั้นด้วยที่พระท่านหยิบมา
ครับ อืม
ท่านบอกว่าพระอาจารย์เจียงเนี่ยมาถึงปั๊บก็ถามหาสามีเธอเลยถามไอ้สันอยู่หรือเปล่า
อืม
เธอก็ตอบไปบอกไม่อยู่สันเนี่ยไปกาญจนบุรีไปเมืองกาญหลังจากนั้นพระอาจารย์เจียงก็พูดว่าขอให้สันเนี่ยไปเป็นหัวคะแนนให้เบอร์จุดจุดจุดหน่อยได้ไหม <laughs> เนี่ยฮะ หลังจากนั้นก็ไม่รู้คุยกันในท่าไหนเนี่ยจนพระอาจารย์เจียงก็โวยวายตามคลิปเลย
ครับ
นี่นะฮะ ป้าทองเลื่อนบอกว่าไปทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำใส่บาตรทุกวันแต่กลับถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเช่น มึงไม่ไปวัดกูมึงไม่ใส่บาตรให้กูกูก็ไม่ได้ว่าไม่ต้องเข้าวัดไม่ต้องทำบุญให้กูกินก็ได้ทำให้ตัวเธอเองก็รู้สึกงงแล้วก็ตกใจเลยไม่ได้มีการตอบโต้อะไรเลยในวันนั้นอาจจะได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์เห็นไหมฮะ
ครับ
ป้าทองเลื่อนยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแกอายนะฮะเนื่องจากว่าชาวบ้านมามุงดูครับตอนที่พระอาจารย์ตะโกนด่ายอมรับว่าโดยปกติพระอาจารย์เจียงเนี่ยเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วและก็ใช้คำพูดกับญาติโยมเนี่ยในลักษณะกูกูมึงมึงอยู่แล้วแต่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยฉันก็ไม่ได้คุยกับพระอาจารย์อีกเลยและก็ไม่กล้าเข้าวัดด้วย
ฮะ
ประเด็นแรกนะฮะกระเช้า ป้าทองเลื่อนบอกฉันไม่เห็นนะฮะลองฟังดูหน่อยนะครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ก็รถลงมาเขาก็ ถามหาแฟนป้า
อืม
ไอ้สารอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่าเขาไม่อยู่ เขาไป การแล้ว
อืม
ป้าก็พูดแบบนี้เนาะมันลงหัวคะแนนให้เบอร์6หรืออะไรนี่ป้าก็เลยบอกว่า ป้าไม่รู้
อืม
ก็ว่าอยู่บ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในคลิปนั่นแหละไม่ให้
ไม่ให้เข้าวัด
อืม
ไม่เข้าวัดก็ไม่ต้องทำอะไร
เข้าวัด ไม่ต้องเข้าวัดกูก็ได้นะไม่ต้องทำบุญให้กูกินก็ได้นะว่าอย่างนี้
อืม
ตามในคลิปเลยครับ
เพิ่ง เพิ่งเคยมา
ตามคลิปมันจ้ะ
เพิ่งเคยพูดแบบนี้ ที่ผ่านมาคือคุยกันดีปกติ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เป็นไร คุณแม่เป็นไรคะ มันรู้สึกยังไงคุณแม่
แม่เขาเป็นเหมือนกับคนแบบเครียดนะครับแล้วตอนนี้ผมเขามาเจ
อ๋อ
อแบบว่าสภาพแบบเนี้ยเขามีคนมาต่อว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ซึ่งผมเป็นลูกชายเขาผมก็รับสภาพนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรคุณแม่ ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
แม่ผมก็เป็นโรคเครียดๆอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เนี่ยพี่ติ่ง
อืม
วิถีชาวบ้านนะพอโดนเหมือนกับพระอาจารย์ว่าแล้วลักษณะพูดเหมือนไม่ให้ไปทำบุญน่ะ
ว่าชาวบ้านเขาถือว่า พระเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้ที่
ครับ
ต้องเคารพบูชาและคนที่เคารพบูชามาด่ามาว่าเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ครับ
เสียใจมากเป็นพิเศษ
เนี่ยแล้วพูด
อืม
ถูกไหมฮะ
เหมือนลักษณะไม่ต้องไปใส่บาตรให้กูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าไม่ให้ไปวัดอย่างเงี้ย
อา
ครับ
ป้าทองเลื่อนจะไปไหมทีเนี้ยวัดนี้
ไม่กล้าไม่ไปอีกเลย
ไม่ไปแล้วนะ
แล้วลูกชายล่าสุดนี้ลูกชายให้สัมภาษณ์ด้วยนะลูกชายเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่9ที่บ้านห้วยโพทองนะฮะคุณไพรัตน์บอกว่าป้าทองเลื่อนผู้เป็นแม่เนี่ย แกป่วยเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วพอมาเจอพระอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยกลายเป็นแม่คิดมากหนักเลย
โอ้แล้วพระอาจารย์ฉายเดี่ยวใส่แกคนเดียวเลยผัวแกก็ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ ก็พ่อสันไม่อยู่ ป้าทองเลื่อนรับเต็มๆเนี่ยฮะลูกชายบอกก็ผมมองว่าลักษณะคำพูดเนี่ยรุนแรงเกินไปโดยเฉพาะแม่ผมที่มีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่แล้วตอนนี้แกไม่กล้าจะไปเหยียบวัดเลยอ่ะและที่สำคัญคือ
ครับ อืม
บอกเอาแหละผมมาเข้าใจว่าพระอาจารย์เจียงเนี่ยเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว ผมเนี่ยเคยบวชที่วัดนั้นเลย
ครับ อืม
นะผมไปบวช อยู่ 8-9 วันแต่สุดท้ายตัดสินใจสึกเลย เพราะผมรับไม่ได้กับการใช้ถ้อยคำรุนแรงในเวลาพูดของพระอาจารย์เจียง
อืม
นี่ลูกชายนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะลองฟังดูนะครับ
ครับ อา
ครับ
เรามองว่ามันอืม
แล้วมาเจอ คลิปปรากฏขึ้นมาแบบนั้น
อืม
ผมเป็นลูกผมก็ต้องออกมาปกป้องแม่ผม
อืม
ในเชิง มาต่อว่าแม่ผมให้แม่ผมอับอายหนึ่งละ
อืม
และแม่ผมก็กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลย 2-3 วันนี้
อืม
ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ผมปกป้องดูแลแม่ผมไม่ได้แล้วผมจะปกป้องดูแลลูกบ้านได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อย่างทีนี้ ภาพที่มันปรากฏในคลิปเลย
อืม
ผมก็ต้องมาต่อว่าอุปการีผมมันก็ไม่ได้แล้วผมไม่ยอม
อืม
ก็ผมสำหรับผมมันรุนแรงสำหรับผมอยู่แล้ว
อืม
ผมเชื่อว่าใครก็รับไม่ได้
อืม
ชาวบ้านเขาอยู่เยอะแยะมีการอับอายเข้ามาแบบอย่างเงี้ยเข้ามาในบ้านเราในพื้นที่เราอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็อันนี้คือในมุมของ
ครับ
สองแม่ลูกที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ ฮะ
แล้วผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดลพบุรีว่าไงฮะ
ผู้อำนวยการสำนักพุทธนะฮะคุณวีระจำลอง
ผิดไหม เออเออ
นี่ของลพบุรีนะฮะก็บอกว่าไอ้พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเห็นภาพแล้วนะครับยังไม่ถือว่าเข้าข่ายผิดพระธรรมวินัย
อ๋อเหรอ
ยังฮะแต่ในทางคณะสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นความผิดด้านอาจาระหรือพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมกับสมณเพศคือท่านเป็นพระอยู่
อืม อืม ครับ
นะฮะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์นะฮะก็เลยมอบหมายเจ้าคณะอำเภอเนี่ยไปดำเนินการว่ากล่าวตักเตือนตามหลักพระธรรมวินัยหลักการปกครองคณะสงฆ์อะไรประมาณอย่างนี้
อืม
นะฮะซึ่งท่านบอกว่าการ
เหมือนผิดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นิดๆหน่อยๆตักเตือนเอานะฮะการปกครองสงฆ์จะดำเนินการผ่านลำดับชั้นนะฮะตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าคณะอำเภอในการเข้าไปตำหนิท่านซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลส่วนประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยทางผอ.สำนักพุทธลพบุรีเนี่ยท่านบอกว่าพระรูปดังกล่าวชี้แจงมาแล้วนะครับบอกว่าอาตมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นหัวคะแนนให้กับพรรคการเมืองใดซึ่งตอนนี้ในส่วนของสำนักพุทธนะฮะก็บอกเขาก็ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นหัวคะแนนจริงๆ
เออ ครับ
เอออ่ะ
อ๋อ
เนี่ยฮะท่านบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือคลิปเนี่ยทำอะไรสำนักพุทธไม่ได้ฮะเพราะสำนักพุทธเนี่ยดูคลิปเดียวกับเราเนี่ยเขาตีความไปอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
แต่ให้ความเป็นธรรมกับพระอาจารย์เจงนิดหนึ่งนะคือข้อมูลชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่นักข่าวเราไปคุยมาก็บอกว่าปกติท่านเป็นคนพูดจาอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาคือแบบไปบริจาคโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเป็นประจำ
ครับ อืม ครับ
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
นี่เขาไม่ให้พระยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ
ครับ
จริงๆถ้าให้พระยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ